ที่ต้องสร้างให้กับพี่น้องประชาชนให้ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมมาร่วมฟังโอกาสนโยบายวิสัยทัศน์และเบื้องหลังการทำงานจากทำเนียบรัฐบาลส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนกับรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธาร สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนขอเชิญพบกับรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารค่ะก็ขอเล่าให้ฟังแบบสบายๆก่อนนะคะว่าทำไมถึงจัดทำรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำไมถึงอยากให้พี่น้องประชาชนได้ฟังจากตัวดิฉันเองนะคะก็รายการนี้ค่ะก็คิดกันกับทีมงานนะคะว่าต้องการจะทำให้รายการเป็นรายการที่พิเศษค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนเลยแล้วก็เป็นรูปแบบของรายการที่ไม่ได้ทำที่ไหนมาก่อนไม่เคยได้สัมภาษณ์แบบนี้ไม่เคยได้นั่งพูดคุยแบบนี้นะคะก็ถ้าใครได้รับชมรับฟังในรายการนี้ก็ถือว่า Exclusive มากๆนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการทำงานของรัฐบาลการทำงานของตัวนายกเองจะเอาเบื้องหลังมาเล่าให้ฟังนะคะว่าได้พบเจออะไรมาบ้างแล้วก็ได้พูดอธิบายถึงที่มาที่ไปของนโยบายหรือว่า process ขั้นตอนว่านโยบายแต่ละอันถึงไหนแล้วก็อยากจะมาอัปเดตในรายการนี้ให้ฟังค่ะ เรื่องแรกเลยค่ะตั้งแต่วันที่1มกรามานะคะ30 บาทรักษาทุกที่ครบ77 จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วค่ะก็ดีใจมากๆที่ประชาชนนะคะไม่ต้องไปต่อคิวรอตั้งแต่ตี 5เพื่อเจอคุณหมอหรือรักษาแค่แบบ15 นาทีนะคะก็เสียดายเวลาทั้งวันบางคนที่ทำงานวันต่อวันที่เป็นเรื่องของค่าแรงก็ต้องเสียไป1วันเลยเต็มๆซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ feedback กลับมาดีมากๆนะคะแล้วก็ใครมีระบบตรงไหนที่ไม่ตอบสนองอย่างยังไงเนี่ยก็แจ้งมาทางรัฐบาลได้นะคะหลังจากนั้นค่ะก็เป็นช่วงของวันเด็กนะคะเป็นปีแรกของดิฉันนะคะที่ได้มีโอกาสเจอเด็กๆจากทั่วประเทศนะคะน้องๆน่ารักมากมาต่อคิวถ่ายเก้าอี้นายกกันนะคะก็เลยได้มีการ launch นโยบาย ODOS ไปนะคะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ตัวดิฉันเองเนี่ยคิดว่ามีประโยชน์อย่างมากนะคะแล้วก็คิดว่าจริงอยากให้น้องๆทุกๆที่เนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนในทีมก็คุยกันว่า ตอนสมัยไทยรักไทยเคยทำเรื่องของ1อำเภอ1ทุนชื่อนี้1อำเภอ1ทุนนะคะก็รู้สึกว่าโอเคลองดูซิว่าเราจะสามารถดูงบประมาณดูอะไรแล้วขยายได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆเคยมีโอกาสได้ไป summer camp เราก็รู้สึกจริงๆว่าพอเราไปเราเห็นอะไรที่ ไม่เหมือนของเราเลยอย่างเงี้ยไม่เหมือนประเทศไทยไปเห็นวัฒนธรรมของเขาซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือโอกาสมันคือรู้สึกว่าเราไปแล้วเรากลับมาเรามีเรื่องคุยกับเพื่อนเราเห็นอะไรอีกมากมายแต่ดิฉันมองศักยภาพ น้องๆมากกว่านั้นมากกว่าที่เห็นตัวเองนะคิดว่าเฮ้ยน้องๆอ่ะที่แม้กระทั่งอยู่ประเทศไทยเองทำงานหนักมาตั้งแต่อายุน้อยๆจนขึ้นมาแล้วถ้ามีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกได้โอกาสได้ไปเห็นน่ะเขาต้องสามารถเอาความรู้พวกนี้กลับไปทำอะไร ได้อีกมากแน่นอนแล้วคิดว่าอย่าง ไม่ได้อยากแค่ว่าให้เด็กตัว top ที่เรียน top เท่านั้นไปเพราะเด็กที่เรียนกลางๆตั้งใจเรียนนะแต่ว่าเขาไม่เรียน top อ่ะเหมือนดิฉันนี่แหละไม่ได้เรียน top ไม่ top 5 top 10 อยู่กลางๆห้องไม่มีโอกาสได้ไปก็อยากให้ได้ไป summer camp นี่แหละ เพื่อไปเปิดโอกาสตัวเองว่า ใน5อาทิตย์6อาทิตย์ประมาณนี้นะคะเห็นอะไรบ้างรู้สึกอะไรบ้างเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เสมอไปที่ว่าคนที่เรียนสูงเท่านั้นที่จะสามารถพัฒนาองค์กรหรือประเทศได้ซึ่งรู้สึกว่าเอ้ยเราทำไมไม่เปิดโอกาสให้คนทั้งสองกลุ่มเพราะว่าถ้าเปิดโอกาสให้คนเรียนเก่งมากๆอย่างเดียวไอ้คนที่แค่เรียนกลางไม่ใช่เรียนไม่เก่งอ่ะก็แบบท้อใจแล้วอ๋อฉันคงไม่ได้ไปแน่นอนอะไรเงี้ยฉันไม่ติด top 10ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะสร้างโอกาสตรงนี้ให้มันเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็คือเบื้องหลังของที่มารู้สึกว่าจริงๆแล้วการทำพวกนี้มันอาจจะ ไม่ได้เห็นผลภายใน1ปีแต่ว่ามันเห็นผลแน่นอนในอนาคตซึ่งถ้าเราไม่คิดไปถึงอนาคต10ปี20ปีอ่ะ มันก็จะไม่ทัน ต่อไปนะคะวันที่17นะคะก็เป็นเรื่องของบ้านเพื่อคนไทยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยได้รับการตอบรับดีมากเราอยากให้คนที่มีศักยภาพในการทำงานเนี่ยเขามีกำลังใจ เขามีที่อยู่ เขามีความภูมิใจเพื่ออะไรรัฐบาลได้อะไรจากสิ่งนี้รัฐบาลได้คนที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เข้าใจไหมง่ายๆเลย เรากลับบ้านที่เป็นของเราเป็นสเปซของเราเราจ่ายเงินมันได้เพราะเราทำงานมีเงินเดือน และการจ่ายเงินเนี้ยมันไม่ได้แพงเกินไปเราจ่ายไหวนี่แหละคือความภูมิใจไงที่เราจ่าย ที่แห่งนี้เองแล้วก็ออกไปทำงานอย่างสดชื่นรัฐบาลได้คนมีศักยภาพเพิ่มขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้นแข็งแรงขึ้นทั้งกายและใจนี่คือสิ่งที่เห็นภาพนี้ไว้แล้วก็คิดว่าบ้านเพื่อคนไทยเนี่ย เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ปัจจัย4ถ้าปัจจัย4เราไม่แน่น เราเองก็ไม่ไหวนะคะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรปัจจัย4ไม่แน่นมันก็ไม่ไหว ทำไมถึงเราต้องใช้ตัว toilet เนี่ยนะคะตัวโถส้วมเนี่ยนะคะเป็นไฟฟ้าบอกโอ้โหเพราะว่า เนี่ยในอีกหน่อยอะทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลระบบอะไรอย่างงี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ให้คนมีความฝันว่า เนี่ยวันหนึ่งฉันจะทำงานเก็บเงินแล้วก็จะซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นได้อีกหรือว่าได้ใช้ห้องน้ำแบบนี้อะไรเงี้ยคือเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันนะให้คนรู้สึกว่า สู้งานต่อเพราะว่ากลับมาก็มีความสุขแล้วอยากทำงานให้ได้มากขึ้นเพื่อจะได้เก็บเงินแล้วก็ ซื้อในสิ่งที่ตัวเองฝันอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็คือเบื้องหลังของการที่อยากให้คนไทยได้มีแรงบันดาลใจตรงนี้เยอะๆ23 มกราค่ะสมรสเท่าเทียมนะคะดีใจมากนะคะเพราะว่าตั้งแต่ก่อนเข้าการเมืองนะคะก็ทราบเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะก็ได้มีโอกาสได้คุยกับคนหลายๆกลุ่มนะคะจริงเป็นสิ่งที่ การเมืองนะมีฝั่งมีฝ่ายนะแต่ว่าเรื่องนี้อ่ะ ค่อนข้างเห็นว่าทุกคน เห็นด้วยตรงกัน ที่อัดคลิปไปแล้วบอกว่าต้องขอบคุณทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านสวมาหมดเพราะจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่ มันสร้างโอกาสให้กับคนเช่นกันมันสร้างความเท่าเทียมมันสร้างความไม่ต้องมาแบ่งแยกขีดเส้นอะไรที่มันไม่จำเป็น รัฐบาลสามารถใช้กฎหมายดูแลประชาชนทุกๆคน ได้อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็แรงที่ผลักดันทุกแรงสำคัญมากต่อสู้มา20กว่าปีถ้าไม่ใช้ทุกแรงเนี่ยไม่มีทางสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเป็นความภูมิใจของทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะก็อยากจะเล่ามาถึงในเรื่องของ WEF นะคะที่ไปที่ดาวอสมาในเดือนมกราเนี่ยนะคะแน่นอนผู้นำประเทศใหม่ก็ไปเลยค่ะพอไปถึงก็รู้สึกจริงว่า จริงแล้วอ่ะไม่ต้องแค่ผู้นำไปปีแรกนะคิดเลยว่าปีหน้าก็จะไป นะคะเพราะรู้สึกว่าการมีตำแหน่ง Prime Minister เนี่ยมันสามารถดึงความสนใจของคนได้จริงๆคนก็อ้าว Prime Minister มาเหรองั้นมาคุยสิเพราะว่าเป็นตัวจริงนี่สามารถตัดสินใจได้สามารถพุชเรื่องต่างๆได้เขาก็มาคุยกับเราขอมาคุยกับเราด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ดีมากๆรอบนี้เพราะว่ามีรัฐมนตรีไปช่วยหลายคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนั่งประชุมรวมปุ๊บเรื่องนี้เกี่ยวกับเกษตรเกษตรเชิญเลยค่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับ DE เชิญค่ะอะไรเงี้ยคลังไปค่ะต่างประเทศไปค่ะมันจบลงได้ใน meeting นั้นในเวลา 4-5 วันนั้นน่ะมันรู้สึกว่า work มากแล้วก็รู้สึกว่าปีหน้าไปอีกแน่นอนแล้วจะไม่ไปคนเดียวจะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปด้วยแต่ต้องวางธีมก่อนนะว่าปีหน้าจะโฟกัสเรื่องอะไรคืออันนี้ค่ะรายการนี้เป็นอันที่เขาจะบอกเลยว่าเทรนด์ของโลกกำลังไปทางไหน ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมุ่งที่อะไรเน้นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการ set trend ของโลกเขาถึงจัดเดือนมกราไงเซตไว้เลยว่ามกราเนี่ยหลังจากทั้งปีถึงธันวาเนี่ย ทั่วโลกทำอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะ plan เรื่องนี้นะคะก็จะรู้ข่าวสารอยู่แล้วแหละเราก็จะ plan เลยว่ากระทรวงไหนเกี่ยวข้องกับนโยบายในปีหน้าก็จะไปกันตามนั้นแล้วคิดว่า work จริงๆค่ะอันนี้เป็นการหาเงินเข้าประเทศได้อย่าง เยอะมากมายนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็ทำสำเร็จไปก็คือเรื่อง EFTA นะคะการเซ็น สัญญาการค้าเสรีนะคะ มันทำให้เปิดโอกาสมากอธิบายภาษาง่ายๆกฎเกณฑ์ต่างๆที่จะมีกับประเทศนั้นๆน่ะ paperwork ต่างๆเอกสารโน่นนี้มันน้อยลงไปเลยค่ะน้อยลงไปมากๆแล้วก็ทำให้เปิดโอกาสด้วยสมมติประเทศไทยอยากจะไปลงทุนที่นั่นบริษัทของใครก็ตามเนี่ยตามข่าวนะคะว่าเราเซ็นสัญญาพวก FTA ต่างๆเนี่ยกับประเทศไหนบ้างอันนั้นกฎเกณฑ์น้อยลงทำให้เราง่ายต่อการลงทุนมากขึ้นง่ายต่อการติดต่อมากขึ้นอันนี้แหละคือโอกาสของคนไทยของ SME ด้วยนะไม่ใช่แค่ของบริษัทใหญ่ๆนะคะ SME ด้วยเชื่อในศักยภาพของคนไทยมากๆแล้วก็ทำได้แน่นอนดาวอสที่เขาจัดขึ้นทุกปีนะคะเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีอะไรสนุกๆอีกแน่นอนก็ได้คุยกับ Nestle รู้จักอยู่แล้วนะทุกคน Nestle Coca-Cola Bayer AstraZeneca นะคะแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ก็คืออยากจะมาเล่าให้คนไทยฟังนี่แหละเพราะว่าวันที่2ของการประชุมนะคะมันจะมีในเรื่องของการจัดที่ตรงกลางเขาเรียกว่า Thailand Reception ซึ่งอันนี้ค่ะต้องจองข้ามปีซึ่งนายกเศรษฐาเป็นคนจองไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือมองการไกลซึ่งปีนี้ตัวดิฉันเองก็ต้องมองต่อว่าจะเอาอะไร ในปีหน้าแล้วพอจัด Thailand Reception ตรงกลางเนี่ยที่บอกไว้เนี่ย ทั่วโลกชม พอจัดเสร็จเนี่ยมันจัดตรงกลางเป็นฮอลล์นะคะ ดิฉันเดินมาจากห้องนี้ได้กลิ่น อาหารของเราอะรู้เลยคืออาหารไทย ก็ได้กลิ่นแล้วก็หิวกันทุกคน แล้วก็เขาจะบอกว่าเนี่ยเวลามาปกติจะไม่มีอาหารอร่อยทานเลย ระหว่างกลางวันอะไรเงี้ย วันนั้นก็คือเป็นไฮไลท์มากว่าทุกคนชอบอาหารไทยมากนะคะ CEO หลายๆบริษัท มาชิมอาหารแล้วก็ชอบกันมาก แล้วก็ประธานของคนที่จัด WEF เลยนะคะเขาไปนั่งประชุมอยู่ข้างในตึกเขาก็เดินออกมาจากห้องได้กลิ่นอาหารไทยเขาอุ๊ยมีอาหารไทยนี่เขาก็รีบเดินมา ปรากฏว่าอาหารหมดแล้วนะคะหมดแล้วแล้วก็ที่ตลกคือดิฉันไปยืนอยู่นั้นนะคะแล้วก็เชฟชุมพลกำลังตักต้มยำกุ้งอยู่ตักเสร็จคนพนักงานเดินออกมาว่ายูจานหมดแล้ว ใช้จานของ WEF ไปหมดแล้วนะคะเชฟชุมพลเขาก็อุตส่าห์แบบว่าปรุงเพิ่มให้เนาะเพราะว่าคนก็ยังอยากทานอยู่เลยปรากฏว่าหมดไม่ทันเลยนะคะแล้วก็อยากแชร์อีกเรื่องก็คือไปเดินซูเปอร์มาที่ดาวอสนะคะช่วงเวลาที่รอเพราะว่าดาวอสมันเป็นเมืองเล็กๆเมืองสกีนะคะแต่รถติดมากเพราะว่าทุกคนทั้งโลกไปที่นี่ณเวลานี้นะคะการที่ดิฉันจะกลับโรงแรมนี่ไม่ได้ระหว่างวันที่แบบมีเวลาว่างเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปเดินซูเปอร์นะคะก็ได้เห็น ingredients ของไทยไปขายอยู่ในซูเปอร์ของดาวอสซึ่งก็เป็นเรื่องน่าภูมิใจมากๆนะคะ วันที่ 20 ถึง 24 ที่ไป World Economic Forum มานะคะก็ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ดูทางข้อมูลของจิสด้าข้อมูลต่างๆว่าจะมีฝุ่นเข้ามา ในประเทศไทยนะคะมันมี prediction อยู่แล้วนะคะ ซึ่ง ก็เป็นห่วงก็เลยรีบเรียก ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาประชุมก่อนวันเดินทางและประชุมก็คือแน่นมากนะแต่ว่าขอแทรกเรื่องฝุ่นหน่อยจะได้กำชับทุกกระทรวงว่าอย่าลืมทำกฎทุกอย่างที่สร้างไว้อย่างเคร่งครัดนะก็ได้สั่งการทุกกระทรวงเน้นย้ำเลยว่าอะไรที่จะทำให้เกิดฝุ่นมากขึ้นนะคะก็ให้ทำมาตรการนั้นให้เข้มข้นจะได้ช่วยบรรเทาเรื่องฝุ่นให้มากที่สุดนะคะก็มีการสั่งการไปเรียบร้อยแต่ว่าแน่นอนค่ะพอเมื่อไปถึงฝุ่นมันเข้ามาทุกคนเกิดอาการที่ไม่ happy แน่นอนตัวดิฉันเองก็ไม่ happy นะคะเพราะว่าลูกเล็ก2คนอยู่บ้านหลานๆอีกเต็มบ้านไปโรงเรียนไม่ได้นะคะก็ต้องหยุดเรียนรัฐบาลก็ทุกกระทรวงเต็มที่ทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุดที่เปลี่ยนใบอ้อยให้มีมูลค่ามากขึ้นเพื่อจะได้ไม่ต้องเผาจูงใจให้เกษตรกรได้มีสิทธิ์ในการเอาใบอ้อยไปขายนะคะตัวของกระทรวงเกษตรเองก็ บอกกับเกษตรกรเลยว่าไม่เผานะมีเครื่องไถกบนะเห็นใจว่าอย่างเกษตรกรเนี่ยค่ะอย่างซังข้าวโพดเนี่ยยังไม่ได้กบไม่ไถกบมันใหญ่แบบมันเยอะแบบ เท่าห้องนี้ใหญ่กว่าห้องนี้เท่าที่เห็นคือมันเยอะมากๆนะคะแล้วการที่ใช้ไม้ขีดก้านเดียวเนี่ยมันเร็วกว่าอยู่แล้วเราก็ทราบแต่ถามว่าทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้เขาไม่ใช้ไม้ขีดก้านเดียวแล้วเกิดสะสมเรื่องฝุ่นเข้ามาเรารัฐบาลก็คอยหาทางออกให้ไม่ว่าจะเป็นไถกบรับซื้อต่างๆนะคะซึ่งการเผาถามว่ามีไหมมีอยู่แน่นอนแต่ว่าลดน้อยลงอย่างมากอย่างนโยบายของคมนาคมที่ออกมาในเรื่องของให้ใช้ รถไฟฟ้าฟรีเนี่ยในกรุงเทพนะคะสามารถลดจำนวนของรถยนต์เนี่ยได้ 500,000 คันต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนกรุงเทพจะรู้สึกว่ารถไม่ค่อยติดก็เป็นเพราะมาตรการนี้แล้วก็ลดควันลงได้เยอะซึ่งดิฉันก็เช็คกับทางกริสด้าตลอดว่าตรง hotspot ที่ดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งไอ้ตรงฝุ่นของเราข้างบนเนี่ยลดน้อยลงอย่างเยอะมากนะคะกระจายทั่วไม่ได้เป็นก้อนๆเหมือนเดิมที่ช่วงที่ขึ้นสีม่วงในแอปเรานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ในประเทศเราเนี่ยเริ่มทำที่บอกเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่ดิฉันรับตำแหน่งอะแล้วเขาพูดอยู่แล้วปัญหาที่จะมาแน่ๆคือฝุ่นใช่ไหมคะทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าฝุ่นต้องมาเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เช่นกันก็เตรียมการตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะมันไม่ใช่แค่วาระของประเทศนะคะไม่ใช่วาระแห่งชาติเป็นวาระแห่งอาเซียนเพราะว่าเราจะต้องร่วมมือกันค่ะลมพัดฝุ่นเราไปให้เขาพัดฝุ่นเขามาให้เรา to be fair มันจริงนะคะเราไม่ได้บอกว่าเป็นฝุ่นเยอะเพราะใครเพราะใครส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเราอยู่แล้วค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขาเช่นกันนะคะมันเป็นเรื่องที่ เราไม่โทษกันแต่ต้องช่วยกันเรื่องของระหว่างประเทศเนี่ยอยากบอก ประชาชนตรงนี้เลยว่าการที่ติดต่อระหว่างประเทศเนี่ยติดต่อเป็นทางการเนี่ยเราต้องมีลำดับขั้นรัฐมนตรีต่างประเทศคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศก่อนชั้นนี้คุยกับชั้นนี้ก่อนเขาจะมีอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้างานรัฐมนตรีทั้งหมดนายกไปไม่ได้ถ้าดิฉันจริงๆดิฉันเป็นคนสบายๆนะคะจริงแบบอ้าวไม่มีนายกไม่เป็นไรดิฉันไปได้ทางครคก็บอกไม่ได้เพราะว่าประเทศนั้นก็จะรู้สึกไม่ดีด้วยนะประเทศนั้นรู้สึกว่าอ้าวทำไมเธอไม่บอกนายกประเทศฉันล่ะจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเรื่องพวกนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศคุยกันในทุกๆประเทศในอาเซียนเพื่อขอความร่วมมือในเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวของท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยมี connection ที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐมนตรีต่างประเทศในอาเซียนอยู่แล้วนะคะและแน่นอนว่า connection ส่วนตัว สำคัญมากเช่นกันเพราะส่วนตัวคืออะไร ส่วนตัวคือว่าไม่ต้องผ่านโปรโตคอลพวกนี้เลย ดิฉันคุยกับผู้นำประเทศเลยซึ่งจะเป็นทางการหรือไม่ ก็แล้วแต่หัวข้อนั้นเลยค่ะบางทีเรื่องที่มันวิกฤตหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยกันได้ ในเรื่องแบบนี้นะคะซึ่งอย่าไปคิดในภาพว่าโอ๊ยทุกอย่างมันไกลตัวเรามากเลยจริงเราคิดแค่เหมือนของเรากับเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราบอกเพื่อนเราสักหน่อยว่าขออันนี้ด้านนั้นได้ไหมอ่ะเพื่อนเราไม่เห็นปัญหาก็ให้ถูกไหมคะมันเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะซึ่งอันนี้แค่เป็นหัวข้อที่เป็นเรื่องของประเทศก็ประมาณนี้ วันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานะคะก็มีการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 2นะคะก็เงินหมื่นนี่เองที่ทุกคนเรียกกันแบบนี้นะคะแจกเงินหมื่นนะคะให้กับ ผู้สูงอายุค่ะ60 ปีขึ้นไปนะคะ3ล้านคน 30,000 ล้านบาทนะคะก็จริง ทุกคนทราบดีเทลแล้วเนาะว่าแจกอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เห็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่า คือชอบที่บางเรื่องเราก็นึกไม่ถึงอะไรเงี้ยเขาไปต่อยอดทำนั่นทำนี่คือเราทราบแหละว่าเอาเงินรวมกันไปต่อยอดอะไรเงี้ยแต่ว่ากิจกรรมที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่ออกมามันเป็นสิ่งที่เราประทับใจมากกว่าเพราะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อนแล้วพอทราบทีรู้สึกว่าเอ้ยแบบซึ้งใจอะไรเงี้ยวันนั้นก็เลยหันไปหาทางกระทรวงการคลังอันนี้แบบไม่รู้เขาตัดไลฟ์ไปหรือยังแต่ว่าหันไปพูดกับท่านวิชัยท่านรองเลยค่ะแล้วก็พวกทางรัฐมนตรีช่วยอะไรค่ะทางรัฐมนตรีหนิมรัฐมนตรีออฟอะไรเงี้ยค่ะก็ไปพูดกับเขาว่า อย่าลืมแบบภูมิใจในตัวเองด้วยนะที่ผลักดันนโยบายนี้จนสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่านโยบายนี้พรรคเพื่อไทยก็คือดันเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็สุดท้ายก็คือคนที่ลง detail work เรื่องทุกอย่างเรื่องงบก็คือเป็นกระทรวงการคลังนะคะซึ่งก็คือเยี่ยมเยี่ยมเฟส3มาแน่ค่ะเฟส3มาแน่นอนนะคะแต่กี่โมงเดี๋ยวรอคลังแถลงฤกษ์งามยามดีอยู่ที่คลัง และในวันที่ 28 นะคะครม.ก็ได้อนุมัติเรื่องพรก.อาชญากรรมไซเบอร์ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้จริงจังมากแล้วก็จริงๆอาเซียนทั้งหมดนะก็เห็นเรื่องนี้สำคัญมากนะคะจริงแล้วเนี่ยมันสามารถมีสิทธิ์ในการจับด้วยว่าคนที่มาตั้งเสาอากาศมาตั้งอะไรไว้หรือว่ามาดักอยู่ในเขตแดนเพื่อที่จะ ดึงสัญญาณมือถือของคนไทยเพื่อจะเอาเบอร์เหล่านั้นไปนะคะแล้วก็บางทีก็ไปทำเป็นบัญชีม้าเป็นเบอร์ไทยแต่เอาไปใช้ที่ประเทศอื่นแล้วก็โทรกลับเข้ามาหลอกว่าเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำพวกนี้เยอะซึ่งเราจะตั้งพรก.นี้ขึ้นมาเพื่อจะเป็นการเคลียร์เรื่องนี้ให้หมดจับมีบทลงโทษทั้งหมดนะคะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้จำเป็นมากเพราะว่าตอนแรกเขาพูดว่าทำไมไม่รอออกเป็นพรบล่ะมันรอได้เรื่องนี้มันรอไม่ได้คนหมดตัวกับเรื่องนี้คน ร้องห่มร้องไห้ บางคนถึงขนาดต้องจบชีวิตอ่ะคือเข้าใจเลยว่าเงินนะคะเก็บมาทั้งชีวิตอ่ะเหลือศูนย์อ่ะมันไหวยังไงอ่ะมันไปต่อไงเหลือศูนย์ตกใจกันหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็คือเรื่องที่จำเป็นแล้วมันก็เร่งด่วนมากๆเพราะฉะนั้นเราก็เลย คุยกันในคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ออกมาเป็นพรก.รีบใช้เลยเรื่องนี้เพราะว่าถ้าต้องรอออกเป็นพรบเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะซึ่งพรก.เราก็ผ่านครม.แล้วก็ออกได้เลยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่รัฐบาลมองเห็นว่าจำเป็นมากนะคะทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามันโดนหลอกกันทั่วทุกถิ่นฐานเลยอะแล้วก็เราก็อยากจะตัดเรื่องนี้จริงๆพวกเรื่องเบอร์โทรศัพท์มากมายต่างๆนะคะแล้วก็เขาก็แค่แบบจ่ายเงินค่าซิมแล้วก็ใช้ได้เลยเนี่ยพรก.เนี้ยจะทำให้ทั้งธนาคารแล้วก็ เจ้าของกิจการมือถือเนี่ยค่ะมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะเพื่อจะให้ตัดวงจรนี้ให้เด็ดขาดจริงๆนะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ มีหัวใจนะถ้าโดนว่าโดนอะไรเสียใจแน่นอนนะคะเสียใจรู้สึกแน่นอนแต่จมไม่ได้นะคะเพราะว่างานรออยู่เยอะมากโดนว่านาทีนี้ นาทีหน้าต้องไปประชุมแล้วค่ะจริงแล้วอ่ะพยายามมองว่าหัวข้อไหนที่เขาว่าเช่น ประชาชน ไม่พอใจเรื่องการจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้โอเคกลับมานึกละยังไงเรียกทีมคุยเรียกกระทรวงคุยจัดการอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้ยังไม่เข้มข้นพออันนี้ยังไม่พอจัดการทำไปแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นเช่นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวที่ถูกบูลลี่มาโดยตลอดนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เวลาที่นโยบายต่างๆทำสำเร็จอะค่ะ ถามว่าความภูมิใจในความสำเร็จอะมันเป็นยังไง ความภูมิใจของดิฉันคือ ประชาชน ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ happy มากๆกับนโยบายที่ได้ไป ชีวิตมันดีขึ้นเลยจากสิ่งที่ นโยบายมันสำเร็จ นะแบบขอบคุณรัฐบาลขอบคุณนายก ได้เงินหมื่นไปต่อยอด เปิดขายไก่ย่างได้เยอะขึ้นได้เงินกลับมาเยอะขึ้นโอ้โหวันนี้ตลาดขายของหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยวันนี้มีแต่คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยคนซื้อก็ดีใจคนขายก็ดีใจ หรือว่าขอบคุณมากเลย30 บาทเปลี่ยนชีวิตขอบคุณมากสำหรับอันนี้อันนั้นมันเติมเต็ม แล้วมันรู้สึกว่า ฉันก็จะแต่งตัวแบบนี้แหละไปทำงานแบบนี้ให้ประชาชนมีความสุขก็นี่เป็นฉันอะก็อย่างนั้นนะคะ ก็ดำเนินรายการมาถึงท้ายรายการแล้วนะคะ ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะ ได้ยินได้ฟังอะไรที่เป็นความรู้หรือเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นความ entertain สนุกสนานจากรายการนี้นะคะโดยดิฉันเองนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเดือนหน้าพบกันใหม่ค่ะก็จะเล่าให้ฟังของเดือนที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมา recap ทั้งหมดให้ฟังแบบนี้นะคะหวังว่าจะได้เข้าใจส่งใจถึงใจกันมากขึ้นว่าใจนายกรัฐมนตรีจริงๆคิดอะไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างแล้วก็อยากเล่าอะไรให้พี่น้องประชาชนฟังบ้างนะคะก็ยังไงก็ตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะนักจัดรายการมือใหม่นะคะก็ฝากตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ